รายการนี้เต็มไปด้วยคำหยาบคายและมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำ แต่ถ้าคิดว่าอายุสมองของท่านเกิน สิบแปด ปีแล้ว จะรับชมก็ได้ ไม่ว่ากัน
やっと見つけた気がしたんだ。たった一人の味方。何度伝えたって足りないよね、ほんとありがとう。
กองเงิน
ก็สวัสดีผมด้วยบริการและวิชาอีกครั้งนึงผมก็ตอนนี้เรามีทั้งหมดสอง
กองเงินพี่เอสได้กองเงิน
สองพัน สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสองทองนะผม เราจะมาสุ่มปิงโกกันให้หมดเนี่ยแหละครับเนี่ยเฮ้ยหรือกูควรจะซื้อดีวะแอน
ยี่ห้าตัวว่ะจบ
อย่าพูดอย่างนี้ดิ กูกดแล้วหนึ่งรอบแล้วเนี่ย
เลิกคุย
เดี๋ยวดิ อุ้ยแม่งทองไอ้สัตว์ทองแน่จังหวะนี้
ลงเร็วงี้เลิกคุยเลย
ทองแน่ ทองเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ได้อะไรวะ
ยี่ห้าตัว
ไอ้ควายนี่ดูดูพี่แอนดูพี่แอน
เดี๋ยวเดี๋ยวกดใหม่รอบเนี่ย
ลงเร็วอย่างนี้เหลืออะไรล่ะ
มายี่ห้าตัวอีกแล้วไอ้สัตว์
ยี่ห้าตัว
เออยี่ห้าตัวสองรอบติด
เหลือยี่อะไรล่ะตัวนี้
เฮ้ยกดโหถ้าสามรอบยี่ห้าตัวติดนี่กูเลิกเล่นจริงเลยแม่งโคตรชะตาร้ายอ่ะจริงๆ เฮ้ยเอาแล้วไอ้สัตว์รอบนี้ลง
เอ้ยกล่องทองแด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 ง
ลง ลงกองเงินมันต้องอย่างนี้อู้ยฟินล่างเฮียอะไรเนี่ยฟินล่างเด็กแนวอ่ะเด็กเด็กเด็กช่างอ่ะฟินล่างเด็กช่างอ่ะ
อ๋อ
เฮ้ยโอเคโอเคคุ้มแล้วถือว่าคุ้มแล้วกดมาอีกรอบลงอะไรอย่าหกห้าตัวนะอีดอกอ่าเรียบร้อย
กูพูดได้เลยว่าการสุ่มครั้งนี้โคตรรวย
หกสิบตัว กูสุ่มต่อแล้วเนี่ย
ได้บอมบาเดียนสองล่างเมดเบนล่างหนึ่ง
อย่าพูดได้ช้ำดิไอ้กูยังไม่ได้เลยเลยเนี่ยได้แต่ได้กล่องเงินมากล่องนึงโอ
วอลบีดล่างหนึ่ง้
กล่องทองแดงเพื่อแลมเพจว่ะแลมเพจล่างอะไรวะล่างไอ้ที่กูอยากได้ตอนนั้นล่างมันเป็นผลึกเฮ้ยถือว่าคุ้มแล้วโอเคสองตัวแล้วสองตัวแล้วทองแดงหนึ่งเงินหนึ่งครับ
ตอนนี้กูโคตรคุมมาเป็น
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไม่เลี้ยวไปเลยอ่ะยี่ห้าตัว
ไม่เลีย
ไม่เลี้ยว
คนน่าสงสาร
โถ่ยแม่งลงไปยี่ห้าตัวแล้วโอ้ลงโคตรเร็วอ่ะยี่ห้าแน่นอนดูจากสภาพเฮ้ยไม่แน่วะไม่แน่วะอย่าดีดไอ้ตาด
ตื้อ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  เออ
<laughs> ยี่ห้าโอ้ยหงุดหงิดเว้ย
เอ้ยได้เดดวูด
ลงเร็วอีกแล้วว่ะยี่ห้าตัวต่อกันแน่ๆเลยสัตว์ดูจากสภาพแล้วน่ะแม่งเด้งทางเดิมเลยจุดเดิมเลยด้วยแหละไอ้เหี้ย
น่าสงสารครับ
ทำไมอ่ะกดอีกรอบสามเออยี่ห้าตัวสามรอบติดแล้วนะครับท่านผู้ชมครับเฮ้ยกล่องทองแดงโถ่เว้ยนึกว่ากล่องทองกล่องกล่องเพชรไปละเมกเบนว่ะ
ร่างอะไรวะ
เมกเบนล่างไอ้ที่มันเป็นหัวร้อนๆอ่ะที่ไม่ใช่เซาหลินนะอีกล่างหนึ่งตัวดำๆอ่ะ
อ๋อ Hello bitch
อ๋อยี่ห้าตัว
ลาก่อยนะ
ลาก่อยนะ
เดี๋ยวดิ
มึงก็ได้กองเงินสองครั้งด้วยเว้ยกูไม่อยากจะพูดเลยนะ
อย่าพึ่งดิสัตว์ยี่ห้าตัวแน่ๆจุดโอ้เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยดีไปเลยสิวะยี่ห้าตัวไอ้สัตว์เอ้ย
พี่เป็นครับ พี่เป็นครับ
ฮะ
เล่นฮอนกันไหมครับ
อย่าพึ่งดิกดปิงโกอยู่โอ้หกสิบตัวโอ้โหยี่ห้าตัวสามครั้งติดเอ้ยสี่ครั้งติดกับหกสิบตัวอีกครั้งหนึ่งโอ้แม่เจ้าดวงกูไปไหนหมด
พี่ พี่เป็นครับ พี่เป็นครับ
อะไรกะ
พี่ปิ้นเติมไปห้าร้อยใช่ไหมฮะ
แม่งลงทางเดิมเลย ช่องเดิมเลยดิเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะ แม่งโคตรเหมือนเดิมเหมือนดูภาพ replay ซ้ำอะ
พี่ปิ้น
นานกว่าจะทำใจ
ฮะ
ทำใช้เกินสองพันยัง
ยังครับ
เติมได้สองพันป่ะ
ได้พอดี
อืม
ยี่ห้าตัวโอ้ย
ห้าร้อย ห้าร้อยหรือสี่ร้อยห้าสิบนะ
ครั้งที่เจ็ด ห้าร้อย
บอกแล้วเห็นไหม
มายี่ห้าตัวอีกแล้วไอ้เหี้ยครั้งที่แปด โห ผมนี่ร้องไห้เลย
ครั้งนี้พี่ได้พี่ปิ้นได้อวตารเชื่อดิ
ดึง ดีดเออกล่องเงิน
เห็นไหมผมบอกแล้วได้อวตาร
โอ้โห
ได้
เอิร์ธรู้พี่เอิร์ธมีตังค์
ได้ไอ้นั่นอะตัวอะไรวะลืมชื่อแล้วตัวใหม่มอยล่า ร่างอะไรวะที่มันเป็นไฟฟ้า
อ๋อ ดัง อี เอ
ไม่เห็นสวยเลย
เออหกสิบตัว
โอ้โห
Happy Halloween หกสิบตัว
ผมบอก ผมจะบอกว่า
เฮ้ยเฮ้ยกล่องเงินโอ้ดีดกลับโอ้หกสิบตัว Happy Halloween ไหมล่ะมึง กล่องเพชรสักกล่อง
Happy
พี่อะไรเวียน
ดิเฮียฮาโลวีนอะ Happy Halloween สักหน่อยดิเฮ้ย
Happy Halloween
โอ้ยี่ห้าตัวโอ้ Happy Halloween
ผมจะบอกเลยว่าถ้าผมได้ พี่ปิ้นได้กล่องไหนพี่ปิ้นจะได้กล่องนั้น
เฮ้ยกล่องเงินอีกแล้วโอ้ Happy Halloween ได้เอ่อเลวานอร์ร่างปีศาจอะ
อ๋อ นี่มันลดราคาเหลือละเก้าห้านะ
อ๋อ อ๋อที่มันลดราคานะ
ไม่พวกมึงอย่าย้ำกูสิเอ้ยอย่าอย่ามายี่ห้าตัว
อ๋อที่รถราคาสินะ
กล่องเพชรอยู่ตรงหน้า
กูก็โดนปิ้นไม่เกี้ยกล่องเพชรแน่ๆเลยไอ้สัตว์ควยยี่ห้า
โอ้โหลงแบบไม่ต้องคิดที่อะไรมากยี่ห้าตัวเต็มๆ
แอนแอน
จ๋า
รีบอกกี้อ่ะ
อะไรนะ
โอ้หกสิบตัวโอ้โห
รีบอกกี้
พวกมึงพวกมึงคือพวกมึงฆ่ากูที
เอามีดมา
ไอ้เหี้ยยี่ห้าตัว
มันเป็นทีมบ็อกกี้นะเมื่อกี้
กดแบบไม่คิดอะไรแล้วจริงๆจังหวะเนี้ย
เนี่ยรีบอกกี้อ่ะรีบอกกี้ที่เป็นปลาหมึกอ่ะ tentacle ดีอ่ะซื้อให้
โอ้ย โอ้ยหกสิบตัวโอ้ยโอ้ยไม่ไหวแล้วเจ็บปวดเหลือเกิน
กูใช้ตังค์หมดแล้ว
อืม
เจ็บปวดเสมอ ที่เธอจากไป
เออพี่ปิ้น พี่ปิ้นได้เดวอลเลอร์ผ้าด้วยนะ เดี๋ยวอีก
มายี่ห้าตัว
อืมพี่ปิ้นได้เดวอลเลอร์ผ้าด้วย
ช่างแม่งเถอะตอนเนี้ยยี่ห้าตัวว่ะกูช้ำมากเลยเนี่ย มายี่ห้าตัวอีกแล้ว
ฉันใจจะขาดถึงหัวใจ
พี่ พี่เอาตั๋วไปแลกไปเยอะขนาดนั้น
เออเอาตัวไปแลกเลย
โอ้หกสิบตัวโอ้โห ตอนนี้ตั๋วแปดร้อยหกสิบใบครับ
แปดร้อยพอ
โอ้คนแรกได้ทุกตัวเลยตอนนี้ <laughs> อาจจะเลือกเอาเลยตัวไหนอ่ะ
เอ้ยเอ้ยกล่องเพชรโถ่ยจะดีดกลับทำไมเรา ยี่ห้าตัว
คือแบบ คือแบบดูพี่ปิ้นมันมากอู้จุ๊บโอ้จุ๊บ
ไอ้ตัดยี่หกสิบตัวโอ้โห ไอ้เชี่ยขอเอาใต้กูชื่นใจมั้งเหอะโอ้โหพวกมึงนี่แม่งโคตรทรมานกูอะ Happy Halloween พ่อมึงเหรอ
Happy Halloween
น่ะโอ้โหตัวอีกแล้ว
Halloween I will always Halloween ฮะ
ตอนนี้ตั๋วหนึ่งพันห้าเลยห้าตั๋วแล้วครับ หนึ่งพันห้า
พิมพ์ใคร ผ่านคืนวันที่เหมือนเดิมความฝัน
นะก็รู้ว่าการพนันไม่ดีแต่แต่แต่ยี่ห้าตัวก็ไม่เอาก็ได้ไหม ก็เข้าใจว่าการพนันมันไม่ดีนะผมอย่าทำตามนะแต่ว่ามันไม่ได้สักทีวะเฮ้ย แม่งเหมือนดูรีเพย์ซ้ำอะ
อยากอยากให้มีแบบอยากได้ปะ
เอออ้อหกสิบตัวแรกกูว่าไอ้ห่า
อยากได้อยาก
หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบห้าตัวแล้วครับตอนนี้
เอาไปแลกอวตารเลยครับ
ไม่แลกครับเดี๋ยวสุ่มต่อ
อวตารหน้าตาดูดีแย่ๆเลยครับ
โอ้ยกล่องเงินยังไม่ได้หกสิบตัวแล้ว เฮ้ย ทรมานว่ะกดแบบไม่คิดที่อะไรละจริงๆไม่คิดอะไรแล้วจริงๆกูกดไปเถอะ
เดี๋ยวไม่ใช่พอไม่คิดเลยกล่องเพชรสามอันติดกัน
มันไม่ได้เลยแล้วอ่ะจริงๆก็คือกดไปแล้วมันมันปงอ่ะเข้าใจคำว่าปงปะ คือตอนนี้พันสองตั๋วแล้วอ่ะคือยังไงแม่งก็ลงแต่ตั๋วตั๋วตั๋วเพื่อไอ้สัตว์อยากได้ตั๋วตั๋วนักไปเดี๋ยวยัดแค่เอาเดี๋ยวตั๋วเดี๋ยวเอาเลยเอาเลยตั๋วมาเลยกูอยากได้ตั๋วมากเลยตั๋วเดี๋ยวมา เขาบอกยิ่งเกลียดยิ่งได้เว้ยกูไม่เกลียดแล้วตั๋วมาเดี๋ยวตั๋วมาตั๋วเออ
คนอะไรพูดทำให้ตัวเอง
โอ้โห
เอาแล้วกล่องทองแดงมาทำไมเนี่ย
โอ้โห
บอกว่าจะเอาตั๋ว อยากได้ตั๋วเว้ยขอตั๋วหน่อย
ปิ้นมึงก็ดูดิ มึงได้ตั๋วครบมึงไปดู แลกตั๋วดิอาจจะมีตัวที่มึง
กล่องทองแดงแล้วเฮ้ย อยากได้ตั๋วเว้ยเอาตั๋วมาไม่เอากล่องแล้วตอนเนี้ยอยากได้ตั๋วโคตรเลย เอ้ย ตั๋วมา
มันไม่มีตัวที่พี่ปิดเล่นไง
กล่องเงินอีกแล้วเฮ้ยทำไมบอกอยากได้ตั๋วไม่ตั๋วมาเยอะวะไม่มีตั๋วเลย เอาตั๋วมาอยากได้ตั๋ว เอาตั๋วมาดิ
พี่ปินก็เล่นแต่อะไรเนี่ยเล่น
หัวร้อนหัวร้อน
ตั๋วมาตั๋วเออนั่นแหละยี่ห้าตั๋วดีมาก เออต้องอย่างนี้ดิวะ เออขอตั๋วอีกเอาตั๋วมานั่นแหละยี่ห้าตั๋ว
บาแล้ว ไว้อะไรให้พี่เขาสามวินะครับ
ตั๋วตั๋วดิตั๋วตั๋วดิสัตว์ตั๋ว
ตัวของข้า
บอกให้เอาตั๋วนั่นแหละลงมาตั๋วเออ
ตัวของข้า
ตั๋วของกูมันไม่ใครนั่นแล้วตั๋ว ตั๋วดิตั๋วบอกให้เอาตั๋วตั๋วดิตั๋วเออตั๋วนั่นแหละ
มันก็ไม่
พันสามเก้าห้าตั๋วแล้วมึง
โอ้โห
ตั๋วมาอีกขอตั๋วอีก
โอ้พี่พันสามก็ห้าแลกอวตารในห้องในไอในแลกตั๋วได้สองตัวเลยนะ
กูไม่สนกูกดมั่วแล้วตั๋วเอาตั๋วมา
อย่าคืน
เอ้ยโถ่ยตั๋ว โถ่ยกูกล่องเพชรไรสัตว์เมื่อกี้เดี๋ยวได้ ในใจก็หวังแหละเผื่อมีกล่องเพชรสักอันอะไรเงี้ยให้กูดีใจเล่น โอ้มึงดีดอย่างงี้มึงให้ตั๋วกูเหอะไอ้เหี้ยพูดจริงเลยมึงดีดอย่างเงี้ยมึงดีดแนวนอนอย่างเงี้ย
ดีใจเล่น
เอาละครับเดี๋ยวเราจะทองทองหมดแล้วครับตอนนี้ ผลสรุปรวมแล้วผมพันห้าห้าตั๋วนะครับผม ว่าไม่ใช่ละ พันพันพันห้าหกสิบตั๋วครับผมไปดูดิแลกอะไรบ้าง แม่งแลกได้หมดอะแต่อวตารตัวนี้แม่งโคตรนูบเลยไม่เอา
เฮ้ยแรกช่องด้วย
สุ่มต่อนะครับ ท่านผู้ชมครับพันห้าตั๋วนะครับ
กูไม่ชมมึง
เฮ้ย
น่าไม่ใช่
ขอตั๋วเลยมามาเลยตั๋วจริงกูปงละ คือได้อะไรก็ไม่มีอะไรผลไม่ผลอะไรกูแล้วจริง มาเหอะมาเหอะตั๋วตั๋วก็ตั๋วเหอะมา
ปิ้นกูได้อวตารทั้งหมดจากที่กูส่งไปพันสามตัวได้มาเจ็ดตัว
โคตรเยอะเลยสา
เจ็ดตัว
เจ็ดตัว
บอกจริงนะทำแบบปล่อยทั้งหมดพร้อมกันเลยไม่ต้องลุ้น
ความจริงมันโหดสัตว์เว้ยปิ้น
ไม่
ยี่ห้าตั๋วสามครั้งติดแล้ว
พูดเลย
อันนี้แบบใช้ตั๋วกดนะยี่ห้าตั๋วสามครั้งติดแล้วมาดูดิว่าจะเป็นกี่ครั้ง
แต่ไอตัวแรกตัวนะครับนะ
โอ้มันคิดเดียวมากก็ลงหกสิบแล้วแหละหกสิบตั๋วครั้งที่หนึ่ง
ยังน้อยกว่าเดิม
ยี่ห้าตั๋วสามครั้ง
ตัวของข้า
ผมจะนับเป็นสามกับหนึ่งแล้วกันนะ สามกับสองครับหกสิบตั๋วสองครั้ง
ทำไมเปอร์เซ็นต์การชนะทีมที่มีโมนาดมันน้อยสุดนะ
หกสิบตั๋วครั้งที่สามครับสามต่อสามแล้วครับตอนนี้สกอร์ของเรานี่สวยงามจริงๆครับไม่มีลงกล่องอะไรกูเห็นเลยครับ
เปอร์เซ็นต์การใช้งานฮีโร่ น้ำตาจะไหลขอแชร์นะครับ
ยี่ห้าตั๋วครั้งที่สี่ครับสี่ต่อสามแล้วครับตอนนี้สกอร์สกอร์สวยงามมากครับดูดิครับจะตีตื้นกันได้แค่ไหนครับผม ยี่ห้าตั๋วครั้งที่ห้าครับห้าต่อสามนะครับตอนนี้
ปล่อยให้เขาเพ้อต่อไปนะฮะ
หกสิบตั๋วของเราจะกลับมาพลิกชนะกลับได้หรือไม่ครับตอนจบเกมนะครับ โอ้โหยี่ห้าตั๋วครั้งที่หกแล้วครับ หกต่อสามครับจังหวะนี้สกอร์นี่ทิ้งห่างแล้วครับ แหม หกสิบตั๋วเรานี่หมดประโยชน์แล้วครับสู้อะไรไม่ได้จริงครับยี่ห้าตั๋วเราแข็งแกร่งกว่านะครับ
ช่องมันใหญ่กว่าไม่เอาอะไรมาแข่งกันนะ
โอ้ยี่ห้าตั๋วแข็งแกร่งกว่าจริงนะผมครั้งที่เจ็ดแล้วครับเจ็ดต่อสามแล้วครับ โอ้ครั้งที่แปดนะผมแปดต่อสามครับ หูอ้าวด่ากูทำไม แปดต่อสามโอ้มีกล่องทองแดงมาขั้นกลางนะผมพักรายการสักครู่นะผมแปดต่อสามครับยังโอเคอยู่นะผม ยี่ห้าตัวของเรานี่ทำไปสกอร์ไปแปดต่อสามนะครับหกสิบตัวเรานี่สู้ไม่ได้จริงๆนะผม เฮ้ย โอ้ยจะดีกลับมาพี่อะไร ยี่ห้าตัวครั้งที่เก้าครับ ยี่ห้าตัวครั้งที่เก้ากับอ่าหกสิบตัวครั้งที่สามนะผม ครั้งที่สิบแล้วครับยี่ห้าตัวครั้งที่สิบกับอ่า
นา นกว่าจะทำใจ
ครั้งที่สิบแล้วเพื่อนภาวนาให้กูที
รู้มันเป็นอย่างไร
สาธุขอกล่องทองแดงหรือกล่องทองโอ้เหี้ย
รักทุกคน
ยี่ห้าตัวครั้งที่สิบเอ็ดครับ
ขอเวลาอีกไม่นาน
ครั้งที่สิบเอ็ดแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
และแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา
ท่านผู้ชมครับยี่ห้าตัวครั้งที่ครั้งที่สิบเอ็ดแล้วผม มันไม่กลับมาแล้วตอนนี้เงินกูไปแล้ว
แต่แล้วแนวเอิร์ธก็หายไปจาก
สิบเอ็ดครั้งที่สิบสองแล้วครับ
ยูทูบ
ยี่ห้าตัวครั้งที่สิบสองแล้วครับโอ้โหโคตรช้ำอ่ะใครได้แบบกูนี่กูร้องจริงอ่ะ
ความเจ็บ มันยังคง
มันยังคง
จะดีดทำไมวะเนี่ย
หายใจอยู่ เบา
ยี่ห้าตั๋วครั้งที่สิบสามแล้วครับ
ยังหัว
โอ้ฮาโลวีน Happy Halloween สิบห้าสิบสามครั้งพอดี
หัวใจ
คือตัวการที่สร้างน้ำตา
สร้างน้ำตาปะล่ะ
ความ
ความเจ็บ มันยังคง
หกสิบตั๋วครั้งที่สามครั้งที่สี่ครับ
อยู่ หมดกัน
วลา ยี่ห้าตั๋วครั้งที่สิบสี่ครับ
ทางเดียวที่มัน
เอ้ยกดผิด มือมงมือนี่อ่อนหมดแล้วจริง
ทางเดียวที่มันจะตาย
เย้เคตัวห้าห้านะผมตัวขำเลยเดียวจังหวะนี้ขำแทนเราเลยครับ
คือตายกับฉัน
กูขำไม่ออกครับไอสัตว์ หกสิบตัวครั้งที่ห้าครั้งที่สี่ครั้งที่ห้าเนี่ยจำไม่ได้ละลืมแม่งไม่นับแล้ว
ความ
อะไร อะไรคือตัวฟรีที่กูมีแล้วทุกตัวมันคืออะไร
ความ
โอ้
<laughs> ฮีโร่คืออะไรที่ฮีโร่ให้เล่นฟรีและกูมีทุกตัว แล้วกูจะเล่นตัวที่ไม่มีได้ไงเนี่ย
ไม่เป็นไรฮะผมเหมือนกัน
ยี่ห้าตัวครั้งที่สิบสิบหกแล้วมั้งสิบหกสิบเจ็ดแล้วแหละ
ผมก็มีตัวฟรีที่มีทุกตัว
เฮ้ยนี่กูว่าแม่งระบบปิงโกมันต้องมันต้องผิดพลาดแล้วแหละไอ้เหี้ยจริงๆ
ความเจ็บมันยังคงหายใจอยู่ฮะ
โอ้หกสิบตัวอีกแล้วเป็นที่อะไรวะไม่มีแต่ตั๋วตั๋วแล้วก็ตั๋ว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 ห้อง
โอ้โห
ตัวพ่อ
เฮ้ยกองกองทองเออ
ได้ตัวเฮียอะไร
โอ้โหเหี้ยลำเพจ
สร้างตา
นั่นเพลงอัลติเมทเปล่า
ความ เจ็บ
ธรรมดา ร่างนี่มันเป็นถือลูกตุ่มอ่ะ
ร่างเฮียอะไรอ่ะ เสือลูกตุ้มมันเพจร่างเสือลูกตุ้ม
อ๋อล้างถูก
อืมร่างถูกอ่ะ
เอ้ยลิฟลิฟลิฟไอ้นี่ป่ะลิฟฮัน
มันเป็นลิฟต์อวตารมั้ง
เอ้ยฮันเตอร์ดิ
ฮันเตอร์ป่ะ
ฮันเตอร์ฮันเตอร์ฮันเตอร์
ฮันเตอร์หรือลิฟต์นี่แหละ
โคตรน่าสงสารเลยเฮีย
ยี่ห้าตัวอีกแล้วครับผมครั้งที่สิบเก้าหรือแปดสิบเจ็ดสิบแปดนี่แหละ
เอ้ยมันไม่ถูกนะมันก็โอเคอยู่นะ
มันก็
มัน
มาเอา
ยังดีที่ได้แล้วกันวะ
ก็แพงอยู่นะปิ๊น
ก็แพงอยู่นะ
ดีกว่าได้ตั๋วเลยอะตั๋วอีกแล้ว
เออมันก็สวยอยู่นะ
เหลือแค่ประมาณสี่ครั้งนะผมเราจะหมดโอกาสที่จะเล่นครั้งต่อไปแล้วนะครับ ยี่ห้าตัวแล้วครับ
เออเล่นเปล่าเออเล่นเปล่า
เดี๋ยวเล่นด้วยเราแป๊บนึงขอสุ่มให้เสร็จก่อน ดูซิความเจ็บปวดนี้จะไปไปแค่แค่ไหน
จะบอกว่า <sighs>
ตึง
นอนหายใจ
ยี่ห้าตัวอีกแล้วครับผมท่านผู้ชมครับ
อากาศที่มองไม่เห็น
เหลือแค่ประมาณสองครั้งนะผมเราจะหมดโอกาสเล่นครั้งต่อไปแล้วครับ
ใช่ว่ามันไม่มีใช่ไหม
อีกครั้งสุดท้ายนะผมเหลือแค่สองครั้งเท่านั้นนะครับ
ความรักแม้จะจากไป
กล่องทองแดงครับผม
แต่ หัวใจไม่เคยจากตาม
แบ็กสมิธ ร่างตาลุงนะหมดแล้วนะครับ
วันคืนแห่งความเดียว
กับการสุ่ม
วัน
ด
ครั้งสุดท้ายของเรานะผ
ที่
าย
มจะลงกล่องอะไรให้เรา
จากเธอเอาคนละเพลง
หัวใจรวมกันเป็นคำถาม
ชื่นใจหรือเปล่าครับ เจ๊เก้หกสิบตัวโอ้ยตั๋วเพิ่มมาอีกใบหนึ่งนะผมได้อีกใบหนึ่งนะครับ
นั้นแค่ไหน
จงภาวนาใบนี้ขอกล่องเงินไม่เงินก็
มือ
กองเพชร
ทองแดง อย่าเอาอย่าเอา
กองเพชร
หลับตาได้ยิน
ตั๋วไอ้เหี้ย
หัวใจที่
ได้ครั้งหนึ่งนะผมเพราะว่ามันแปดสิบพอดีนะผมแปดสิบตั๋วพอดีเอาเลยเว้ย
แผ่วเบา ความช้ำและความปวดร้าวมันยังไม่ตา
ขอขอเพชรสักกองให้กูเหอะ มามึงแม่งเริ่มจากซ้ายอ่ะกูว่ายังไงแม่งก็ต้องลงลงกล่องเหี้ยอย่างไม่ก็ต้องตั๋วแหละไอ้เหี้ยอย่าตั๋วขอร้องเหอะกล่องเงินเออก็โอเค
ย ความ เจ็บ มันยังคงหายใจอยู่เบาๆตรงนี้ที่ห
ขอบคุณครับ อุ้ยได้ร่างที่กูอยากได้พอดีเลยวะ พาราไซร่างเนี่ยมันเป็นหนอนอ่ะ
ัวใจ มี
เราใช้ร่างมีหนอนอ๋อ
การที่สร้างน้ำตา
ก็จบกันไปกับการสุ่ม Plinko ทั้ง
ความเจ็บ
สองพัน โกนะผมก็เราได้แต่อะไรที่มันไม่ได้กล่องเพชรสักกล่องอ่ะเออกูช้ำเหมือนกันนั่นแหละบางทีอ่ะ
มันยังคงรบกวนอยู่ หมดแรงของทางจะ
ก็เดี๋ยวติดตามต่อ part หน้านะผมสำหรับดวงนี้ดวงหมดจริงๆนะผมแล้วเจอกันใหม่
รักษา เอาถ่ายไว้เหรอ
part หน้าครับ bye
บ๊ายบายไอเอิร์ธ
โอ้ย
ขอบคุณที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะคะ